ขอความปลื้มปิติยินดีจงบังเกิดมีแด่ผู้แสวงผลบุญทั้งหลาย ขอให้เจริญในลาภยศสรรเสริญสุข ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความมั่งมีสีสุข จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมและผู้เข้าปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ตักบาตรวันสุดท้าย งานบวชเนกขัมมนารีชีพราหมณ์ วัดสิทธิวราราม ตำบลโค้งไผ่ อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ขอความเจริญในทาน และในบุญที่ญาติโยมทั้งหลาย ได้มาสะสมในการจัดงานครั้งนี้ ขอความสุขสวัสดีพิพัฒนมงคล ขอความเจริญพูนผล จงบังเกิดมีแก่สาธุชนทั้งหลาย